ไอ้ปุ๊
หืม
มึงอยู่ไหน
หนูกำลังจะไปตลาดกับแม่
ดี งั้นไปหาเลขให้แม่หน่อย
ได้จ้ะแม่ว่าจะเลขอะไร
เอาแปดแปดแปด
หืมโอ้โหแม่หนูจะไปหาเลขจากไหน
เอาไงดีลูกพี่
ก็ไปหาดิวะ น้องมีแปดแปดไหม
จะมีเหรอวะลูกพี่แปดแปดแปด
มี
มีห้าหกไหม
มี
หนึ่งสองสามอ่ะ
เก้าเก้าเจ็ดอ่ะเก้าเก้าเจ็ดอ่ะ เก้าเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ ใหม่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ที่รวมเลขมากกว่าแสนเลขเอาไว้ที่นี่ จัดไปเลยกับบริการสี่ฟรี ฟรีที่ หนึ่ง เรามีบริการจัดเก็บลอตเตอรี่ให้คุณฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฟรีที่ สอง หากลอตเตอรี่ของคุณเกิดสูญหาย เรายินดีรับผิดชอบ และจ่ายเพิ่มให้คุณ สอง เท่า ฟรีที่ สาม เรามีระบบแจ้งผลลอตเตอรี่ให้คุณผ่าน เอส เอ็ม เอส คุณจะทราบผลลอตเตอรี่ง่ายๆ และแม่นยำ ฟรีที่ สี่สำหรับท่านที่ฝากลอตเตอรี่ไว้กับทางมังกรฟ้า ถ้าท่านถูกรางวัล ทางมังกรฟ้าจะโอนเงินรางวัลของท่านเข้าบัญชีของท่าน ได้เงินแน่นอนหายห่วง
เนินจริงเหรอ
จริง